ใจเย็นเด้อขาเดาเด้อไหวครูจะเข้าก่อน สิผ้าสิ่งผ้ายาวจักบาท โอ้ ละนอ เอาอะไรขึ้นมาว่าละแหลกจังว่าสาธุสาธุสาธุเด้อพุทธังกะโลธัมมังกะโลสังฆังกะโล กุกุสันโธโกนาคมโนกัสสโปโคตโมคุณพระศรีอริยเมตไตโยคุณบิดามารดาพร้อมทั้งคุณธาตุสี่อินทรีย์หกจงมาปกมาบังคุณพุทธังธัมมังตลอดทั้งคุณสังฆเจ้ามาเทียมเก่าและปกเสีย และในมือนี้ขอกราบเรียนวิงวอนคุณครูบาว่ามือนี้มือสิบนิ้วของข้าขอบอกว่าปนมก่อนจงสถิตประสาทพรย้ำผู้ขาถวายก่อนให้มันเลื่อนตามข้องอย่ามีทางอย่ามี ทางวันทา เว โอ้โอ้ ละนอ พระคุณเอ๋ย เอาอันนี้จังว่าเมื่อสิบนิ้วยกใส่เกียรติเกษาขอไว้คุณครูบามาซอยสู่นำคำผู้กระลำวันนี้ให้มาเฮียมเก่ากะมอมนะคุณจอมไตเลิศละมาน้ำเน่าจองเด่นขอหรือพอขอไว้เป็นที่เพิ่งอยู่บนวางเวทีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทางละจะไม่ไปทางขังคุณพระองค์ทางให้มาแล้วมาลำนะคุณนั้นได้ผู้ขาลำมือนี่ให้ดีได้ดังประสงค์ขอเชิญองค์พระเจ้าผู้นามว่าโกโกให้ละมาสู้มาสั่งละเสขาที่ลำหลวงให้สมองพังข้าผู้ใดมาเรื่องเดือนนะว่าเด้อพอว่าอันใดยาละให้เปิดให้ดีเยี่ยมสู่อันคุณละพระโกนานั้นให้มาสอดกำลังใจเขาละเสรีปานใดยาสิเก่งกว่ายันให้ไปหาในใจสู่ดุดันมาชันแข่งคุณเด้อพอคุณเด้อแม่ให้ละจะดีหอดเตียงวันนี้อย่าวันไปให้ละจะดีหอดเป็นยำมีพอไฟใจขอไหววันเทพไทยองค์ในกัสโปพระคุณองค์ที่สั่งให้ลำเนียงหนิงยำให้มาเทียมเฮียงข้างสองทางให้เห็นผายามเด้อพอยามละพวกข้านี่เป็นยามพวกข้านี่จะไม่ยังหวังละวองดีในวาระตอนนี้เชิญมาซอยตัวผมนะเชิญ